Golf Music Shop นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะมาสาธิตวิธีการใช้งานมิกเซอร์นะครับแปดช่องนะครับรุ่น อี คิว ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เลยนะครับจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับอ่าลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้ช่องไมโครโฟนเยอะๆนะครับก็สามารถเลือกใช้เป็นมิกเซอร์ตัวนี้ได้นะครับตัวนี้มีถึงแปดช่องเสียบไมค์เลยนะครับแถวบนนะครับจะเป็นไมค์ A นะครับก็ปรับแถวบนเลยนะครับมีสี่ volume ด้วยกันนะครับแถวสองนะครับอ่าก็จะเป็นนะครับโซน B นะครับก็ปรับแถวล่างนะครับของไมโครโฟนทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับมีเอฟเฟกต์เสียงให้ถึงสองเสียงนะครับมี delay กับ repeat นะครับสองเสียงนะครับก็สามารถปรับเล่นได้นะครับมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับอ่าตัวนี้ขนาด สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับถ้าเกิดชาร์จเต็มแล้วนะครับก็สามารถใช้นะครับพกพานะครับไปไหนมาไหนได้นะครับเวลาเราต้องการเอาไปใช้นอกพื้นที่นะครับก็ยกไปได้เลยนะครับไม่ต้องเสียบไฟนะครับตัวนี้นะครับตอนนี้ผมก็เสียบชาร์จไว้นะครับอ่าช่องชาร์จอยู่ด้านหลังนะครับประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับมิกเซอร์ อี คิว ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับแบรนด์ SOUNDMILAN ตัวนี้กันนะครับว่าวิธีการต่อนะครับต่อใช้งานยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมสิ่งที่ลูกค้าจะต้องเตรียมนะครับก็คือสายสัญญาณนะครับเป็นหัว jack phone แบบนี้สองฝั่งนะครับจำนวนสองเส้นนะครับผมเราจะนำสัญญาณจาก main out นะครับตรงนี้นะครับผมเสียบเข้าไปเลยนะครับประมาณนี้นะฮะแล้วหัวอีกฝั่งนะครับก็จะเป็น jack phone เช่นเดียวกันนะครับลูกค้าสังเกตไหมฮะแอมขยายตัวนี้มีแค่สองช่องเสียบไมค์นะครับบางท่านต้องการใช้เยอะกว่านี้นะครับแต่นะครับไม่รู้จะเพิ่มยังไงนะครับก็เลือกเลือกใช้เป็นมิกเซอร์ตัวนี้ได้นะครับเราก็จะนำสัญญาณนะครับเสียงมาเข้าที่ช่องไมโครโฟนนะครับสองนะครับแล้วก็หนึ่งนะครับเพียงเท่านี้นะครับลูกค้าก็จะได้ช่องไมโครโฟนนะครับเพิ่มมาทั้งหมดแปดช่องด้วยกันนะครับก็สามารถต่อได้ทั้งเครื่องเล่นเพลงต่างๆนะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับโทรศัพท์มือถือทีวีนะครับหรือว่าเครื่องเล่นดนตรีต่างๆนะครับก็สามารถต่อใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับวิธีการต่อแบบนี้นะครับที่ผมแนะนำไปเมื่อช่วงแรกนะครับก็นะครับเรายังคงสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับเจ้าแอมขยายนะครับตัวนี้ได้อยู่นะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งแอมขยายใหญ่นะครับหรือว่าแอมขยายเล็กก็สามารถใช้งานได้นะครับหรือมีอีกหนึ่งวิธีนะครับถ้าลูกค้าต้องการนะครับเสียบเข้าช่องด้านหลังนะครับช่องสัญญาณเข้านะครับช่อง ดี วี ดี เอ ยู เอ็กซ์ ต่างๆนะครับก็สามารถเสียบใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่เราแค่เปลี่ยนสายสัญญาณนะครับจาก jack phone ให้เป็นนะครับแบบ อาร์ ซี เอ นะครับก็นำสัญญาณเสียงมาเข้าที่ช่องด้านหลังได้นะครับแต่ข้อดีนะครับของการต่อแบบนี้นะครับลูกค้าสามารถนะครับ control นะครับเสียงของไมโครโฟนนะครับที่แอมขยายได้อีกหนึ่งชั้นนั่นเองนะครับของบางท่านอาจจะมีนะครับปรับเบสปรับกลางปรับแหลมได้นะครับเรายังสามารถ control ไมโครโฟนที่ตรงนี้ได้นะครับถ้าเราต่อจากช่อง ดี วี ดี นะครับ เราก็จะ control ได้แค่นะครับ volume music นะครับเร่งเบามันก็จะไปกับเสียงเพลงด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมจึงแนะนำนะครับให้ใช้สายนะครับตามที่ผมแนะนำเลยนะครับเสียบเข้าที่ช่องเสียบไมค์หนึ่งหรือไมค์สองนะครับลูกค้านะครับจะสามารถ control เสียงนะครับที่แอมขยายได้ด้วยนะครับแล้วก็ control นะครับเร่งเบาเสียงที่มิกเซอร์ อี คิว ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ได้ด้วยนะครับวิธีการต่อประมาณนี้นะครับก็ใช้งานไม่ยุ่งยากมากมายนะครับเวลาจะใช้นะครับก็แนะนำนะครับให้เร่ง volume ไมโครโฟนที่แอมขยายนะครับไม่ว่าจะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับหรือว่าจะเป็นตู้ลำโพงบลูทูธพกพานะครับทั่วไปนะครับแนะนำให้เร่งไว้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้าทำการเปิดเครื่องนะครับอ่าเดี๋ยวผมชักสายชาร์จออกก่อนนะครับเปิดเครื่องนะครับตรงนี้จะมีไฟสีแดง standby นะครับ volume main หลักนะครับคือสัญญาณขาออกทั้งหมดนะครับตัวนี้ผมก็แนะนำให้เร่งไว้สุดเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะแค่ขีดสามเหลี่ยมที่เขา mark มาก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำไมโครโฟนนะครับหรือว่าเครื่องดนตรีนะครับเครื่องเล่นเพลงต่างๆนะครับมาเข้าช่องไหนก็ได้นะครับสมมุตินะครับผมเสียบเข้าที่ช่อง เอ หนึ่ง นะครับเราจะต้องทำการนะครับเร่งเสียงที่ตรงนี้นะฮะผมจะลองให้ดูอ่าคุณภาพเสียงดีมากนะครับทดสอบทดสอบเช็คอ่าสองปุ่มนี้สีเหลืองนะครับจะเป็นในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับผมเช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ถ้าช่องไหนไม่ต้องการใช้นะครับลูกค้าสามารถปิดเอฟเฟกต์ได้เลยนะครับกดปุ่มนี้เด้งขึ้นมานะครับก็จะเป็นในส่วนของเสียงไมโครโฟนธรรมดานะครับเดี๋ยวผมจะ test ที่นะครับช่อง บี สอง นะครับอ่าช่อง บี สอง ก็ใช้งานได้นะครับถ้าลูกค้าเสียบ บี สอง นะครับปรับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราเรามาลองกันเลยนะครับผมฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่อ่าอันนี้ผมกดเอฟเฟกต์ไว้นะครับถ้าไม่ใช้กดเด้งขึ้นเลยนะครับก็จะเป็นเสียงไมค์ธรรมดานั่นเองนะครับหรือจะใช้ เอ สอง นะครับก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ เอ สอง เราก็เสียบขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็ปรับปุ่มนี้นะฮะเร่งเบาเสียงนะครับผมทดสอบทดสอบเช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ถ้าจะใช้เอฟเฟกต์นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับกดลงนะครับ ก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของไมโครโฟนนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับวันนี้นะครับผมมาจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับลูกค้าจะได้เป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะฮะอ่าประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมปิดไมโครโฟนก่อนนะครับลูกค้าจะได้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับเป็นชื่อแบรนด์นะครับตัวนี้แบรนด์แท้นะครับรับประกันสินค้าให้หนึ่งปีนะครับรุ่น อี คิว ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับเปิดกล่องออกมานะครับลูกค้าจะเจอกับนะครับ โฟมกันกระแทกนะครับหรือ bubble นะครับกันกระแทกนั่นเองนะครับภายในกล่องก็จะมีสายชาร์จแถมให้ไปหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็นะครับตัวพระเอกของเราเลยนะครับ อี คิว ห้าศูนย์หนึ่ง Mixer แปด ช่องตัวนี้นะครับอเนกประสงค์มากเลยนะครับที่สำคัญไม่เคยมีใครแนะนำการใช้งานแบบนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดที่ นะครับตรงตามความต้องการของลูกค้านะครับ ก็สามารถสั่งไปใช้งานได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ราคาถูกมากๆ body ก็เป็นเหล็กนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ ด้านหลังจะมีช่องชาร์จนะครับมิกเซอร์ แปด ช่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านล่างก็ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ที่สำคัญแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ เสื่อมหรือว่าเก็บประจุไฟไม่ได้แล้วนะครับ เราสามารถสั่งซื้อได้ตาม Lazada Shopee ทั่วไปนะครับ เราเราสามารถดูเบอร์ได้นะครับที่นะครับคู่มือการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็นะครับจะมีนะครับโฟมกันกระแทกนะครับ ผู้นำเข้านะครับ ถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับสนใจ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีนะครับ ติดต่อเพจอิเล็กทรอนิกส์แอนด์ไอทีกล้องวงจรปิดดูผ่านมือถือนะครับ ก็ได้ของตรงปกนะครับ หรือโทรติดต่อผมโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หก นะครับ ได้ตามนี้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำให้ลูกค้าประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเลย สวัสดีครับ แค่ตั้งก็เท่แล้วนะครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักมาหาผมเลย สวัสดีครับ